งานก่อนเลย
โอเคครับอันนี้เป็นการเท
เท
สกล้อง
สกล้องนิดนึงเพราะว่า
เทสกล้อง
วันนี้ทำ ที่คล้องคอให้พานเหมานะครับแล้วก็เวลาขึ้นต้นไม้จะได้เห็นภาพสดในการตัดเนาะ
เราจะได้ไม่ต้องบอกว่าเดี๋ยวขอวางกล้องก่อน
เพราะว่า อะไรประมาณนั้นเพราะว่าพานมุมก็ไม่ค่อยมีเวลามาออกทริปกับพานเหมาเท่าไหร่เพราะว่าทำงานเนาะ
จะได้เห็น
ก็น่าจะช่วยพานเหมาได้ในเรื่องของมุมกล้องอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าตอนนี้
เพิ่มอรรถรส
ก็มีกล้อง เดี๋ยวจะติดตัวติดคอพานเหมาไปหนึ่งตัวเนาะเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วก็
ตัวข้างล่าง
ข้างล่างอีกตัวหนึ่งโทรศัพท์ตอนนี้มี2เครื่อง ก็พยายามเนาะพยายาม จะหามุมมองกว้างๆให้ ก็ช่วยๆกันไปนะครับอะไรที่ทำได้เราทำแบบประหยัดเนาะ โอเคเดี๋ยวนี้เราลองเทสดูเราเจอรังหนึ่งเนาะแถวๆบ้านนี่แหละ
งบเราน้อยไป อยู่ข้างบนครับ
อยู่ข้างบน
ไป นายไปไหน โอ้ยับ
ติดเลยบ่
จุดเลย
เก่งไหม
เก่งคืออะไร
เก่งไหมกลัวเดี๋ยวโทรศัพท์โดน
บอ ไม่รู้สึกอะไรเลย
นะ ชิวๆว่างั้น
ไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับ
อ่ะ นี่แล้วก็
โอเคครับรังผึ้งอยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวเราจะส่งควันไปก่อนนะฮะ
กล้องเห็น
เนี่ย ดีเหลือเกินครับ อ่ะเราจะขึ้นไปดูรังครับ
ขึ้นไปนั่งได้จะปรับกล้องหน่อยก็ได้ ถ้าโน้มไปงั้นก็เห็นพอดีเลย
น่าจะบังนิดนึงนะ เดี๋ยวขอเปิดทางแป๊บนึงครับ ให้กล้องมองชัดๆ โอ้โห
ระวังมีอะไรบังกล้องนะกิ่งอะไรบัง
ป๊อด
กิ่งอะไรบังกล้องมั้งวะ
นี่ครับ โคตรใหญ่เลย น้ำหวานโคตรดีมุม โอ้ดีมากอ่ะ ดีแบบเฮ้ยดีเกินมุม
เกินคาด
ฝั่งนี้150ครับ คุณจากคุณภาพนะ โอ้โหนี่ครับพี่น้อง นี่ฮะ รังใหญ่สวยๆครับไม่ใหญ่มากพี่น้องจะเป็นรัง ที่ว่าอะไรรังใหม่ครับ ตัวอ่อนยังขาวอยู่แต่ว่าหัวน้ำหวานปิดตาเฉย ปิดตาซะงั้นพี่น้อง เฮ้ย อ๋อบินมาต่อยตาเฉยเฮ้ย วัดุเท่พี่น้อง มันเหมือนบินมาชนอ่ะยังไม่ได้ปล่อยเหล็กในเลย กลัวป่ะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะตัดนะครับ ขอเปิดทางอีกแป๊บนึง ถ้า work ก็เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ test ระบบอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ แจมแจม อย่าลืมนะครับไม้เซลฟี่ของพรานมุมต้นแบบอย่างดีเลยเอาไปใช้กันได้ครับหาซื้อง่ายๆตาม ท้องตลาดทั่วไปครับ นี่สั่งเอา Shopee ก็ได้ครับ เดี๋ยวเลยนะ อ่ะถึงไหม ไม่ถึงเนาะ ไม่ถึงครับไม่ถึงเดี๋ยวขออันนี้แป๊บนึง เป็นไกลทิ้งนะ โอเค เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ ลงไปตาราง อยู่ตรงตะแกรงรถ โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูนี่กันแค่นี้ก่อนเนาะ นี่ครับ วันนี้พรานมุมมาบ้านนะครับ
อ๋อ ย้อนแสง โอ้โหรังสวย
น้ำสวยน้ำหวานปิดตา น้ำหวานเต็มเลยครับ โอ้โห มิ้มป่านี่อายเลยแบบนี้
ป่าอายมีบ้าน เอาละเราเจอรังที่สองหลังบ้าน
หลังบ้าน
ที่หน้าบ้านวันนี้หลังบ้านนะพานเหมาเดินมาเจอพอดีครับ
เป็นการเทสระบบเหมือนเดิมนะครับ
เทสระบบกล้องมุมมองกล้อง
แบบใหม่
แบบใหม่แม่มีรังให้เราเทสตลอดเลย <laughs> สองรังนะ
สองรังแล้วหมาจริงๆ
โอเค เดี๋ยว เทสระบบเดี๋ยวให้พานเหมาขึ้นไป
ที่โถยเนี่ย
น่าจะกินแล้ว
ไม่ก็คิดเลข
ขึ้นไป เดี๋ยวยื่นนี้ไปให้ มุมมองภาพ อาจจะ เละเทะไปหน่อยขอโทษท่านผู้ชมด้วยเนาะ
งบน้อยครับ
วัยรุ่นทุนน้อย
วัยรุ่นทุนน้อยอยู่
ยูทูบเบอร์ทุนน้อย
แต่เห็นเบื้องหลังนี่จะหากากเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะถ่ายเบื้องหลังให้ดูเดี๋ยวได้ดูเช็คก่อน เดี๋ยวส่งมาให้
เดี๋ยวไปลงชุมชนก็ได้
วิดีโออะไร
วัยรุ่นทุนน้อย โอเคครับสวัสดีครับผมเหมาผจญภัยที่บ้านนอกนะครับผม
มา
วันนี้มา test
วันนี้มาทำอะไร
ระบบ
ระบบ
มุมกล้องแบบใหม่ โดยการใช้
กล้องใหม่
โทรศัพท์โดยใช้หนังยางนะครับเอ้ยหนังติ๊ก
นางติ๊ก
บวกกับ เชือกฟาง
<laughs> เชือกฟางดีไม่เชือกฟางแดงนะ
<laughs> วัยรุ่นทุนน้อยครับผม
ยูทูบเบอร์ทุนน้อยโอเคติดตามได้ในช่อง
ผจญภัยที่บ้านนอกครับผมไปเทสระบบมุมกล้องใหม่
โอเค ครับ ได้จัดไป
มีครับมีมาดู
ยูทูบเบอร์ทุนน้อยไหนกล้อง
เดี๋ยวก็ลงเฟซด้วย นี่กล้อง
เอาอะไรมัด
เอาหนังติ๊กมัดกับเชือกฟางครับ <laughs> อยากได้มุมกล้องแบบใหม่ครับ
โอเค
ก็เลยต้องช่วยคิดครับ
เดี๋ยวติดตามในช่อง
YouTube ผจญภัยที่บ้านนอกครับผม
โอเคนะวัยรุ่น
วัยรุ่นทุนน้อย
ทุนน้อยโอเคจัดไป อ้าวเฮียยังไม่บันทึก พูด
โอ้ย
เอาเริ่มใหม่
อ๋อ โอเคครับสวัสดีครับผมเหมาผจญภัยที่บ้านนอกนะครับผม
มา
วันนี้มา test
วันนี้มาทำอะไร
ระบบ
ระบบ
มุมกล้องแบบใหม่ โดยการใช้
กล้องใหม่
โทรศัพท์โดยใช้หนังยางนะครับเอ้ยหนังติ๊ก
นางติ๊ก
บวกกับ เชือกฟาง
<laughs> เชือกฟางดีไม่เชือกฟางแดงนะ
<laughs> วัยรุ่นทุนน้อยครับผม
ยูทูบเบอร์ทุนน้อยโอเคติดตามได้ในช่อง
ผจญภัยที่บ้านนอกครับผมไปเทสระบบมุมกล้องใหม่
โอเค ครับ ได้จัดไป
มีครับมีมาดูตะกี้นี่มาเจอ อ้าวคนไม่หา งั้นจะเรียกว่าความแตกต่างระหว่างพรานกับคนทั่วไปหมด
คนทั่วไปกับพานก็เหมือนอาจารย์กับเด็กนักเรียนนั่นแหละ ต่างกัน ต่างกันอาจารย์กับเด็กนักเรียน
จุดเลย
เลยนะ
เก่าเลยนะครับผม เห็นนะฮะปลายนิ้วผม เก่าอันนี้รังใหม่ เดี๋ยวจะพาไปดูรังใหม่สักครู่ โอเคครับพี่น้องครับนี่คือ รัง มิ้มนะครับผม อยู่ตัวนี้อยู่บนต้นไม้นะครับ เป็นการเทสระบบนะครับผม ไม่แน่ใจนะ คือหายวะ โอ้ไม่ดับครับผม สักครู่นะฮะ นี่นะครับ โอเคนี่เป็นไง รังสวยนะครับผม รังแจ่มเลยเดี๋ยว ขอตัดแป๊บนึงครับผม โอเค นั่งละ นี่พี่น้องไม่รู้ชัดไหมนะครับ แต่ผมจะเขย่า ให้ดูนะครับว่าน้ำหวาน งามขนาดไหน
เราเลยหลุดแล้ว ลืมพกไปดับ ทิ้งมาเลยพกไป
เดี๋ยวขอคีโมข้างบนแป๊บนึง
โหรัง สวยมากเลย
นี่ครับผม น้ำหวาน
พอได้มุมมองก็เงยหน้าพูดเลย
เจ๋วเลย
เสียง
นี่ฮะ <coughs> โอเคนี่พี่น้องน้ำหวาน รังสวยเลยตัวหูรังนี้เอาไปย่างนี่คือ อย่างแจ่มเลยพี่น้อง ยอด โอเค ลงข้างล่างครับ
บันทึกแล้ว
เอื้อมมือจับทีมนี่
ทำไมมืดๆวะ
มันแสงมันเป็นกระแสง
นี่แต่ว่าเขาดูนะเวลาอย่างเงี้ย
ดูหน้าจอ
เวลาอย่างเงี้ยมันจะมืดเลยเนี่ย เนี่ยยังไม่ได้ใกล้อะไรเลยนะแต่มันจะมืดๆหน่อยแล้วเนี่ย มุมเนี้ย
ถ่ายรูป
ได้ไหม
ไปรุ่นคุณหน่อย
วัยรุ่นทุนน้อย ยูทูบเบอร์บ้านนอก
ตาย
แต่อันนี้มันก็ มันเหมาะสำหรับเครื่องอื่นที่มันไม่มีปุ่มอยู่งั้นไงอันนี้ปุ่มมันตรงนั้นอ่ะจุดที่เราใช้พอดี
ไอโฟนมันมีไหม
อะไร
ปุ่มแบบเนี้ย
ปุ่มมีแต่มันน้อยเขามีด้านใดด้านหนึ่งไปเลย
มีแต่สแกนหน้า
มันจะไม่ได้อยู่ตรงกลางไง
สแกนนิ้วมันไม่มี
มันไม่ได้อยู่ตรงกลางเท่าไหร่ไง
สแกนหน้าอย่างเดียว
จะเอา iPhone เลยบ่
โอ้ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะ
เบียน้อยจุเบียน้อย
เอาไปทำไม
GoPro 16,000
ซื้อคอมอีกได้อีกเดือนเนี่ย
เอาทำอะไรคอม
อ๋อไว้ตัดต่อไง
อ๋อโน้ตบุ๊กเหรอ เอาของกูไหมล่ะ
โอ้ของกูก็มี
อ้าว นึกว่าไม่มีแล้วมันจะซื้อทำไมไม่มีแล้วโน้ต
ก็เปิดได้5 นาทีมันก็ดับไปเอง <laughs> 10 กว่าปีแล้วเนาะ10
ทำไม เป็นไร
กว่าปีแล้ว คอมแพค โอเค test 3
3เอาตั้งแต่ปีเลย
มาดู test ไหนดีสุดนะ
test 3รังที่3วนอยู่หน้าบ้านหลังบ้าน จะไปหาไปไกลทำไมไม่รู้เต็มระบบ
เนอะ
จุดขึ้นไปดูก่อน
ตัดอยู่เลยก่อน เอาไปใช่กูหายไปไหนอ๋อนี่
ในรังอ๋อรังอยู่นู่น อันนี้ต้องตัดออกนะครับ
ได้ ไม่ไผ่เหยียบได้
จริงๆกระท่อมตรงนั้นน่าจะเย็นกว่านะ
เมื่อวาน เอาพลังใบไปก็ไม่ได้ลองกินจังหน่อยพี่มัน
ลืม
อยู่ในกระเป๋าเลยนะ โอ้พลังใบ เดือดร้อนจู
ใครกระเป๋ามึงหรือกระเป๋ากู
เขากูดิ
กระเป๋ามึงก็มีใบบ่เอา
มาแล้ว
เอาจากเจี๊ยบไปบ่
กดบันทึกตั้งนานกูตัดกิ่งไม้อยู่
อ๋อบันทึกละ
กดบันทึกกล้องตั้งนานเลย ไปขึ้นไปคล้องที่อื่นเลยหัวเยโรเย
อันนี้อะไรอ่ะ เสียอะไรเนี่ย
จักรยาน
เป็นไร
นี่ แต่รหัสมียัง
โอ้รังแก่จริงด้วยบอง โอเคครับผมตอนนี้ มาข้างบนแล้วนะครับไม่รู้ว่า ยังไงนะพี่น้องขอตัดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอดูครับแป๊บหนึ่งครับ โอเคขึ้นมาแล้ว
นี่แหละ ยืนอีกจะได้เห็นภาพ จำได้ไหม
เออเหงื่อแตกครับ ร้อนผมยาวด้วย มันจ้องบ้านแบบนึกกูดนะ
มึงไม่ต้องอย่างหน้าเรามันก็เหมือนอยู่แล้ว
โอ้ หวานปิดตาพี่น้องเอ้ย ไซโลครับ โลเดียวไม่ถึงแน่นอน <laughs> ไซโล
มันทำไมมันทำไมสั้นแท้ของกระป๋อง นกกระปอมสมัยนี้มันไม่ค่อยกลัวคน มันไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ว่ามัน
มันจะกลัวอะไรมึงว่ามันจะมีเด็กน้อยกี่รุ่นไหนไปหา ไม่จะรุ่นทึมๆนี่แหละ โตจากนั้นหน่อยก่อนปะนะนะแม่นเหรอ
ต้นอันนี้มันมีดอกด้วยเหรอพี่ต่อย
อันนั้นต้อง ไม่ตาหนูเอาที่เพียงส้มตำมาทิ้ง
ไม่ที่ดอกอะไรมันม้วน
โอ้โห
มีละมั้งนั่นแหละดอก
ดูรังครับพี่น้องดูหัวน้ำหวานครับ
นี่
อันนี้คือปรับกล้องขึ้นมาขยับขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ คือตะกี้นี่คือเอาห้อยต่ำกว่าหน้าอกนิดนิดหนึ่งนะครับประมาณลิ้นปี่ อันนี้คือขึ้นมาประมาณ เลยลิ้นปี่นะครับช่วงหน้าอกช่วงราวนมนะครับ มาดูว่าภาพจะเป็นแบบไหน1 2 3อันไหนจะดีกว่ากันครับ โอเค ผมนี่จะโดนต่อยตอนที่ตัดกิ่งนี่นะฮะตอนจะตัดคอนไม่รู้เป็นโรคอะไร
ฟันมาแล้ว
อ่ะนี่คือ หัวน้ำหวาน เห็นไหมนี่นะครับไม่รู้ว่าภาพจะเห็นไหมนะครับแต่ว่าชัด ชัดนี่คิดว่าชัดแน่นอนแต่ น่าจะโอเคเนาะนี่ฮะหัวน้ำหวานปิดตาครับผมรังเก๋มากแล้วฟักกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวปล่อยเขาไว้นี่นะเดี๋ยวเอาแต่หัวน้ำหวานไปเจอกันข้างล่างครับผม เรียบร้อยภารกิจลุล่วง
รังใหญ่วะ
บ่ใหญ่รังนิดเล็กนิดเดียวเอง
เริ่มมีน้ำหวานวะ
บ่มีเลย
เราได้เอาผึ่งวะ
ไม่ได้เอาเลยครับทิ้งไว้นี่แหละ
ลองเท่นะ
อ่ะ ลูกพี่
เดี๋ยวลุงมาโยนอะไรลงมาตก
อุ้ยเว้ยเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ มันหวานแตก
หยดแล้วหยดแล้วหยดแล้ว
เฮ้ยหัว นาน
ใช่มีซอยบ้าง
เออ ใช้ไม่ซอยบ้างสิ จับบันได
<laughs> นึกว่ามีคนจับ ลืมอะไรไหมนี่ ทิ้งหมดแล้วเนาะ
ไม่มีนั่นเลย
ตัวมันนั่นแล้วถอนเป็นตัว
อ๋อก็เห็นบอกว่าให้ลองตะฮอนกันเดี๋ยวทิ้งไว้ลังไว้ดูหน่อย <laughs> ทิ้งดังให้มันตอมอยู่นั่นเลย
ลุงเอาไปเอาลังล่าง